ทำอะไรอะ
อัดเสียงครับ
อย่างนั้นเลยเหรอโอเคค่ะ
ครับ
เนื่องจากอาจารย์ได้รับ ไฟเขียวนะคะ จากอาจารย์สุรชัยเรียบร้อยแล้วว่าคาดว่าเทอมหน้าก็เชิญสอนแน่นอน ดังนั้นเราจะให้งานเธอเลย คือ ในงานของวิชามัลติมีเดียนะคะ อาจารย์จะให้นักศึกษา เหมือนกับรุ่นที่แล้วคือเขียนบทความเพื่อตีพิมพ์ในวารสารวิชาการหรือ ตีพิมพ์ใน conference ระดับชาติ ระดับชาติคือ ส่ง เข้ารับการพิจารณาเพื่อให้เราไปนำเสนอผลงานภายในประเทศไทย ซึ่งแปลว่าเขียนเป็นภาษาไทยนะคะ และเราจะส่งใน category ที่เป็นบทความวิชาการ บทความวิชาการก็คล้ายกับการทำ literature review คือการไป อ่านงาน เยอะๆ หลายๆอัน เหมือนกับในห้องนี้วิชาของเราคือการอ่านงานวิจัยประมาณ 10 ชิ้น เพื่อทำความเข้าใจโครงสร้างแล้วก็ดูงานที่เขาทำ ทีนี้งานวิชาการที่เราจะเขียนคืออะไร คือเราจะไม่ทำไม่ถึงวิจัย วิจัยคือนักศึกษาจะต้องมีโครง เสร็จปุ๊บก็ สรุปว่าฉันต้องการคำตอบนี้ เพราะฉันจะถามคำถามนี้ เสร็จแล้วเราก็ต้องไปลง field study คือไปศึกษา เช่นไปสัมภาษณ์กลุ่มตัวอย่าง หรือว่าไป observe หรือเฝ้าดูกลุ่มตัวอย่างของเรา อันนั้นก็จะหนักไป นั่นคือ thesis ตอนหลังจากจบปริญญาโท หรืออาจจะทำเทอม2ของปริญญาโทนะคะ เท่าที่ทราบ สิ่งที่เราจะทำจะทำประมาณ 3 บทแรก ไม่ใช่ บทแรกบทที่ 2 คือ literature review literature review คืออะไร สมมุติเราสนใจเรื่องนี้ เราอยากทำวิจัยเรื่องนี้ ก่อนเราจะทำวิจัยเราต้องไปอ่านมาให้หมดก่อน ว่าในประเทศไทยเนี่ย มีคนทำมาแล้วหรือยัง แล้วเราก็รวบรวมว่าเราจะทำอะไรต่อยอดจากเขา ก็คือสิ่งที่อาจารย์อยากให้ทำเนี่ย เป็นเหมือนกับการศึกษาเบื้องต้นก่อนที่นักศึกษาจะทำวิทยานิพนธ์นะคะ จะเป็นประโยชน์กับพวกเรา ซึ่งถ้าเราได้ตีพิมพ์ก็จะเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรี เราจะเริ่มมีโครง นักศึกษาที่ตีพิมพ์เมื่อปีที่แล้ว ก็จะเป็นคนที่ทำเรื่องนั้นต่อยอดใน thesis ของตัวเอง ก็คือจะไปได้เร็ว แล้วก็ไปได้ดีกว่าคนที่ไม่เคยทำ ดังนั้นใน1เดือนที่เราจะไม่เจอกันนะคะ อาจารย์ ขอมอบหมายให้นักศึกษาทุกคนไปเลือกหัวข้อที่ตัวเองสนใจ ในหมวดหมู่วิชามัลติมีเดียและหรือโซเชียลเน็ตเวิร์ก นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ให้เราจะรู้ได้ไงว่าเราสนใจเรื่องอะไร ง่ายๆเริ่มจากการไปอ่านสารบัญของหนังสือในวิชาที่เกี่ยวข้อง2วิชานี้ มัลติมีเดียเขามีเรื่องอะไร ก็มีเรื่อง ภาพ เสียง วิดีโอ มีอะไรบ้างอะ ฟอนต์เทค อะไรเงี้ย สี นู่นนี่นะ อินโฟกราฟิก ยังไม่ได้เน้นหนัก เดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องนั้นด้วยนะคะ แล้วก็หรือดิจิตอลมีเดีย รวมทั้งโซเชียลเน็ตเวิร์ก พอเราก็มีหัวขึ้นมาก่อนหนึ่งหัวว่าให้ฉันสนใจเรื่องอะไรฉันจะเอาเจก็คิดก่อนว่าเจจะเอามัลติมีเดียดีหรือว่าเจจะเอาโซเชียลเน็ตเวิร์กดี นะพอเจได้เสร็จปุ๊บเจก็เริ่มลงลึกไปอีกนิดนึงว่าเจสนใจแง่มุมอะไรเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์ก เริ่มจากดูสารบัญง่ายที่สุดเพราะเราจะรู้ว่าเฮ้ยบทที่1บทที่2มันพูดเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องความหมายเรื่องอะไรเงี้ยไอ้พวกความหมายให้เราข้ามไปก็ให้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องที่มันซับซ้อนขึ้นมานิดนึงยกตัวอย่างเช่นในวิชาที่เราเรียนนะคะ เทอมนี้ก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจเช่นเรื่องเอฟเฟกต์ของมันกับชีวิต ใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องที่น่าจะทำได้ในแง่การเมืองจะทำไหมยากไปช่วงนี้เขาไม่อยากให้เราทำเราก็อย่าเพิ่งทำ หรือจะเป็นในแง่การซื้อขายหรือเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่เราทำ นะคะ เรื่องที่ยกตัวอย่าง3เรื่องของเทอมที่ปีที่แล้วที่ MCT 12 ตีพิมพ์ แท่น ทำเรื่อง ประเภทของโฆษณาบน YouTube ท่านก็ใช้วิธีไปดูว่ามีกี่อย่างเสร็จแล้วท่านก็ categorize ออกมาแล้วก็เขียนสรุปคือเริ่มต้นแกก็เขียนข้อมูลเขียนจดหมายไปขอจาก YouTube Thailand YouTube ก็ให้มาหมดเลยแทบไม่ต้องเขียนอะไรเลย ก็ได้ข้อมูลจาก YouTube แล้วท่านก็มาสรุปแล้วท่านก็มี guideline ข้างหลังว่าสำหรับ คนที่จะลงโฆษณาใน YouTube มีเงินน้อยหรือเงินเยอะแนะนำให้ทำอย่างนี้มี 4-5 ประเภทตามสไตล์ของ YouTube คือการที่เราศึกษาเพราะเราสนใจเรื่องนี้ preliminary study คือยังไม่ลงไปวิจัยก็เนี่ยจำแนกแยกประเภทว่าพอ YouTube เข้ามาใน Thailand และ YouTube มีอะไรช่องทางการหาเงินยังไงอย่างเงี้ยแต่ท่านยังทำไม่ถึงช่องทางการหาเงินเพราะว่าการทำบทความวิชาการนะคะ limit มันก็แค่6หน้านิดเดียวคือเราอาจจะเดี๋ยวท่านก็ต่อยอดไป วิจัยเขาก็อาจจะทำเรื่องนี้ น้องข้าวเม่าที่มาหาอาจารย์บ่อยๆข้าวเม่าทำเรื่อง Ookbee ตอนที่ข้าวเม่าตีพิมพ์ปีที่แล้วเนี่ยข้าวเม่าก็แค่เข้าไปดู Ookbee ว่าเอามัลติมีเดียเข้าไปจับข้าวเม่าก็เอา type ของมัลติมีเดียซึ่งมี 4-5 type เนี่ย ฟอนต์ภาพนิ่งมีภาพเคลื่อนไหวมีเสียงมีอะไรเงี้ย ก็เอาองค์ประกอบมัลติมีเดียไปวิเคราะห์ว่าหนังสือที่ตีพิมพ์อยู่ใน Ookbee นักศึกษาเขารู้จัก Ookbee เนาะที่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการอ่านหนังสือฟรีนะคะเขามาไปวิเคราะห์เล่มที่เป็นที่นิยมที่สุด ว่าองค์ประกอบมัลติมีเดียเป็นอะไร ไม่ได้ดู content ด้วยนะก็คือวิเคราะห์เอาไปจับแค่นี้แล้วก็ตีพิมพ์ออกมาว่าอ๋อ เทรนด์ที่นำก็นี่เป็นความรู้ใหม่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนข้าวเม่าก็ได้ตีพิมพ์ ในบทความของข้าวเม่าสรุปว่า อีบุ๊กควรต้อง display ข้อมูลเป็นอินโฟกราฟิก และรูปภาพ ที่น่าสนใจ นะคะ ส่วนหนุ่งหนิงชื่ออะไรนะสุดารัตน์ไหม หนุ่งหนิงตีพิมพ์เรื่อง จอ มัลติมีเดียที่อยู่ใน ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิทั้งหมดเพราะเขาเป็นแอร์โฮสเตส ง่ายๆเลยหนุ่งหนิงไปเดินนับ แล้วหนุ่งหนิงก็แยกประเภทว่าจอที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้มันแสดงข้อมูลแบบไหนเป็นจอ LCD หรือ LED นี่คือเป็นข้อมูลใหม่มากไม่เคยมีใครทำ แล้วก็แล้วหนุ่งหนิงก็จะสรุปออกมาว่าเฮ้ยที่มันอยู่ตรงจุดเนี้ย แกก็มีการไปสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานผู้บริหารแล้วก็ เขาเรียกอะไร pedestrian คือลูกค้าสนามบินเรียกว่าอะไรวะ passenger เรียกว่าผู้โดยสาร แกไปสัมภาษณ์ผู้โดยสารว่า เป็นเนื่องจากไม่ใช่บทความวิจัยนะคะ หนุ่งหนิงก็ไม่จำเป็นต้องไปสัมภาษณ์ลึกหรือแบบ100 คนก็ไปสัมภาษณ์แบบ ข้อมูลตรงนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นข้อแนะนำมาว่าเอ๊ะตรงเนี้ยควรจะ ที่อยู่ที่เกตนะควรจะต้องมีโฆษณา ที่อยู่ตรงนี้ควรจะเป็นข้อมูลอย่างเดียวที่อยู่ตรงนี้ควรมีภาษาจีนด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็เป็น new information ซึ่งมีประโยชน์กับผู้บริหารท่าอากาศยาน คือให้เราเริ่มจาก หาหัวข้อที่เราสนใจได้ก่อนใน1เดือนนี้ให้นักศึกษาทุกคนอ่านอย่างน้อย10บทความ ที่เกี่ยวข้องกับหัวที่เราสนใจ อย่างตอนนี้ที่อาจารย์ให้นักศึกษาของหอการค้าอ่านอยู่เนี่ย เขาเป็นวิชาชื่อ e-commerce ก็ browse จาก สารบัญของหนังสือ e-commerce เสร็จแล้วแต่ละคนก็จะเริ่มได้ keyword มาไอ้ระหว่างเดือนหนึ่งที่เราปรึกษากันนักศึกษาก็ปรึกษาอาจารย์ทาง Facebook เนี่ยแหละได้คือจะได้ keyword มาเช่นมีคนนึงก็ได้ keyword ว่าโฆษณาบน Facebook พอเขาได้คำว่าโฆษณาบน Facebook เนี่ยเขาก็ไปอ่านบทความที่เกี่ยวข้องนักศึกษาหาจาก Thailis นะคะ THAILIS ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่รามคำแหงก็มี คือฐานข้อมูลของวิทยานิพนธ์หรือบทความในประเทศไทย เขาก็จะไปหา10อันที่เป็น บทความเกี่ยวกับโฆษณาบน Facebook อีกคนนึงทำเรื่องโฆษณาบน Instagram อีกคนนึงทำเรื่อง ความไว้ใจอย่างเงี้ย ของการซื้อขาย คือมี keyword คำนึงพอได้มา phrase หรือประโยคนึงเสร็จแล้วไป search ได้มา10อันใน10อันนั้นนะพี่เมย์ทำอะไรสรุปมาให้อาจารย์อ่าน นั่นคือวันแรกสัปดาห์แรกของเทอมหน้าที่เราเจอกันทุกคนต้องมี การสรุปของ10อันที่เราอ่าน แล้วเล่าให้มันเป็นเรื่องราวเดียวกันถ้ามันไม่ต่อเนื่องไม่เป็นไรแต่ว่าพิมพ์มาด้วย มาให้อาจารย์ดู คือเราจะประสบความสำเร็จได้นี่คือ step ของการทำ paper แต่ว่าปีที่แล้วอาจารย์ไม่ได้ให้ทำแบบนี้ก็ struggle ดังนั้นใน 13 คนจึงได้ตีพิมพ์แค่ 3 อีก 10 มันไม่ไปต่อ มันไม่ทำไม่ทัน เพราะว่าไม่ได้บอกให้ทำแบบนี้ คือบอกให้ทุกคนคิดแล้วมโนแล้วทำไปเรื่อยๆ แต่นี่คือสิ่งที่อาจารย์ทำตอนเรียนด็อกเตอร์ อ่านก่อน ได้หัวก่อนหนึ่งหัวข้อ ทีนี้ถึงแม้นักศึกษาถ้าได้ตีพิมพ์แล้วไม่ทำต่อที่ thesis อย่างน้อยนักศึกษารู้ว่า step คือแบบนี้ อ่านก่อนสรุปงานของเขา เสร็จแล้วเราหาว่าแง่มุมอะไรที่เราทำต่อได้ ให้หาอันที่ค่อนข้างปัจจุบันนะคะภายใน 10 ปีที่ผ่านมา 10 อันถือว่าน้อย แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี โอเคไหมจบอะค่ะ
ไม่โอเคเลย
ฮะ
เปล่าครับไม่มี
ไม่โอเคก็ไม่เป็นไร สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมแก ไม่ส่งอาจารย์ก็ไม่ด่า เชื่อไหม แค่paper เป็นคะแนน 30 คะแนน
พนักงานที่เจออาจารย์
ของเธอ จ้า